สวัสดีครับเพื่อนๆในคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการหุ้มบังโคลนท้ายของรถ vespa นะครับ โดยผ้าคาร์บอนที่ผมจะหุ้มนะครับก็จะเป็นผ้าคาร์บอนแท้ลายสองนะครับเป็นผ้าขาวนะครับ โอเคครับวิธีการทำจะเป็นยังไงเราก็ไปชมกันเลยครับเพื่อนๆ เริ่มต้นนะครับก็ให้เพื่อนๆนำงานดิบไปทำการขัดกระดาษทรายเปิดผิวก่อนนะครับโดยใช้กระดาษทรายเบอร์แปดสิบให้เพื่อนๆใช้วิธีการขัดน้ำนะครับเมื่อขัดเสร็จนะครับเพื่อนๆก็ทำความสะอาดชิ้นงานให้สะอาดนะครับแล้วก็ทำการเป่าหรือเช็ดให้ชิ้นงานแห้งนะครับเพื่อนๆก็จะได้ผิวชิ้นงานเป็นลักษณะนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับก็ให้เพื่อนๆนำกระดาษกาวมาทำการแปะตรงบริเวณส่วนที่เราไม่ต้องการหุ้มผ้าคาร์บอนนะครับเมื่อแปะเสร็จนะครับเพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้นะครับ โอเคครับขั้นตอนต่อมาก็ให้เพื่อนๆทำการทาเรซินชั้นพื้นสีขาวได้เลยนะครับ โดยอัตราส่วนผสมที่ใช้นะครับก็จะใช้เรซินผสมโคบอลต์แล้วยี่สิบกรัมบวกกับแม่สีไฟเบอร์กลาสสีขาวนะครับบวกกับฮาร์ดอีก สองถึงสาม หยดครับในการทาชั้นพื้นสีขาวนะครับผมแนะนำให้เพื่อนๆทำการทาบางๆนะครับโดยเน้นทาไปที่บริเวณขอบชิ้นงานให้รอบก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับทำการทาตรงบริเวณขอบชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆค่อยขึ้นมาทาตรงบริเวณกลางชิ้นงานนะครับ โอเคครับเมื่อเพื่อนๆทำการทาเรซินชั้นพื้นสีขาวเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อจากนั้นเพื่อนๆก็ทิ้งชิ้นงานไว้ให้แห้งสนิทนะครับทิ้งไว้ สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับในขั้นตอนนี้เพื่อนๆสามารถนำชิ้นงานไปตากแดดได้นะครับ โอเคครับในขั้นตอนนี้เราก็จะมาทำการเช็คชั้นพื้นสีขาวกันนะครับก็แห้งสนิทเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อมาก็ให้เพื่อนๆทำการทาเรซินชั้นกาวได้เลยนะครับ โดยอัตราส่วนผสมที่ใช้นะครับก็จะใช้เรซินผสมโคบอลต์แล้วยี่สิบกรัมบวกกับฮาร์ดอีก สองถึงสาม หยดนะครับในการทาเรซินชั้นกาวนะครับก็จะใช้หลักการเดียวกับการทาชั้นพื้นสีขาวเมื่อต้นคลิปเลยนะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆนะครับเน้นทาไปที่บริเวณขอบชิ้นงานให้รอบก่อนนะครับต่อจากนั้นนะครับเพื่อนๆค่อยขึ้นมาทาตรงบริเวณกลางชิ้นงานนะครับ โอเคครับเมื่อเพื่อนๆทำการทาเรซินชั้นกาวเสร็จเรียบร้อยขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆทิ้งชิ้นงานไว้อีก สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะครับ โอเคครับในขั้นตอนนี้เราก็จะมาทำการเช็คชั้นกาวกันนะครับถ้าเรซินยังมีความเหนียวแต่ไม่ติดนิ้วก็แสดงว่าพร้อมเป็นกาวนะครับเพื่อนๆสามารถหุ้มผ้าคาร์บอนได้เลยครับโดยผ้าคาร์บอนที่ผมจะหุ้มนะครับก็จะเป็นผ้าคาร์บอนขาวลายสองขนาด สามสิบคูณห้าสิบ เซนติเมตรนะครับในการวางผ้าคาร์บอนก็แนะนำให้เพื่อนๆวางผ้าไปที่กลางชิ้นงานก่อนนะครับเมื่อวางเสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆก็กดส่วนที่ลึกที่สุดลงไปก่อนนะครับ เมื่อกดส่วนที่ลึกลงไปเสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆค่อยไล่ผ้าออกทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับ โอเคครับเมื่อเพื่อนทำการหุ้มตรงบริเวณหน้าชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อจากนั้นนะครับก็ใช้ชายผ้านะครับทำการหุ้มตรงบริเวณด้านหลังชิ้นงานต่อได้เลยนะครับ โอเคครับเมื่อเพื่อนทำการหุ้มผ้าคาร์บอนเสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆทำการแปะกระดาษกาวตรงบริเวณขอบด้านหลังของชิ้นงานให้รอบได้เลยนะครับ เมื่อแปะกระดาษกาวเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ให้เพื่อนๆทำการตัดผ้าส่วนเกินออกได้เลยครับ โอเคครับเมื่อเพื่อนทำการตัดผ้าส่วนเกินออกเสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับก็ให้เพื่อนๆทำการทาเรซินชั้นที่หนึ่งได้เลยนะครับ โดยอัตราส่วนผสมที่ใช้นะครับก็จะใช้เรซินผสมคาร์บอนแล้วยี่สิบกรัมบวกกับฮาร์ดอีก สองถึงสาม หยดนะครับในการทาเรซินชั้นที่หนึ่งนะครับก็ให้เพื่อนๆทำการทาบางๆเหมือนเดิมนะครับโดยเน้นทาไปที่บริเวณขอบชิ้นงานให้รอบก่อนนะครับเมื่อทาตรงบริเวณขอบชิ้นงานเสร็จแล้วเพื่อนๆค่อยขึ้นมาทาตรงบริเวณกลางชิ้นงานนะครับ โอเคครับเมื่อเพื่อนทำการทาเรซินชั้นที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆทิ้งชิ้นงานไว้อีก สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับผมก็ทิ้งชั้นที่หนึ่งไว้ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เรซินแห้งสนิทนะครับ ในระหว่างที่ผมรอให้ชั้นที่หนึ่งแห้งนะครับผมก็นำแผ่นพลาสติกมาทำการแปะตรงบริเวณขอบชิ้นงานแล้วก็ทำการกดนะครับเพื่อต้องการให้ขอบผ้าคาร์บอนนะครับแนบสนิทกับชิ้นงานมากยิ่งขึ้นนะครับเมื่อเรซินแห้งสนิทนะครับเพื่อนๆก็จะแกะแผ่นพลาสติกออกง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้นะครับขั้นตอนต่อไปก็ให้เพื่อนๆทำการกรีดผ้าส่วนเกินออกนะครับตรงบริเวณหลังชิ้นงานนะครับตรงบริเวณชายผ้าที่เราได้ม้วนผ้าไปหุ้มไว้ด้านหลังนะครับในขั้นตอนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการกรีดผ้าส่วนเกินออกแล้วก็เป็นการตัดต่อผ้าไปในตัวนะครับเพื่อนๆ โอเคครับเมื่อเพื่อนทำการกรีดผ้าส่วนเกินออกเสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้นะครับ โอเคครับขั้นตอนต่อไปก็ให้เพื่อนๆทำการทาเรซินชั้นที่สองถึงชั้นที่เจ็ดต่อได้เลยนะครับ โดยอัตราส่วนผสมที่ใช้นะครับก็จะใช้เรซินผสมคาร์บอนแล้วสี่สิบกรัมบวกกับโมโนสไตรีนสองกรัมบวกกับฮาร์ดอีก สี่ถึงห้า หยดนะครับในการทาเรซินชั้นที่สองถึงชั้นที่เจ็ดนะครับเพื่อนๆสามารถทาแบบหนาได้เลยนะครับโดยระยะห่างในการทาแต่ละชั้นนะครับให้เพื่อนๆเว้นไว้ชั้นละหกสิบนาทีนะครับ โอเคครับก็ให้เพื่อนๆทำการทาแบบนี้วนไปเหมือนเดิมให้ครบเจ็ดชั้นนะครับเมื่อทาครบเจ็ดชั้นเสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆก็ทิ้งชิ้นงานไว้อีก สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับทิ้งให้ชั้นที่เจ็ดแห้งสนิทนะครับโอเคครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่ชั้นที่เจ็ดแห้งเลยนะครับ ในขั้นตอนนี้ผมก็ทาเรซินครบเจ็ดชั้นเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เรซินแห้งสนิทนะครับเพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็ให้เพื่อนๆทำการแกะกระดาษกาวตรงบริเวณขอบด้านหลังของชิ้นงานออกทั้งหมดได้เลยนะครับ เมื่อเพื่อนทำการแกะกระดาษกาวออกเสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปก็ให้เพื่อนๆทำการตัดเจียผ้าและเรซินส่วนเกินออกได้เลยนะครับใบตัดที่ผมใช้ตัดนะครับก็จะเป็นใบตัดเพชรเส้นผ่าศูนย์กลางใบอยู่ที่ ยี่สิบมิลลิเมตรนะครับ โอเคครับในส่วนหัวเจียนะครับผมก็จะใช้เป็นหัวเจียใหญ่นะครับเป็นหัวกระดาษทรายเบอร์แปดสิบนะครับในขั้นตอนนี้นะครับอาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับก็ให้เพื่อนๆค่อยๆไล่เจียแต่งขอบชิ้นงานนะครับแนะนำเพิ่มเติมนะครับถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าใช้หัวกระดาษทรายขัดแล้วขอบยังไม่เรียบผมแนะนำให้ใช้ตะไบแบนนะครับเข้ามาช่วยขัดเก็บขอบชิ้นงานให้เรียบอีกทีหนึ่งนะครับก็จะช่วยให้ขอบชิ้นงานของเราเรียบสวยขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ โอเคครับเมื่อเพื่อนๆทำการเจียแต่งขอบชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับให้เพื่อนๆใช้ดอกสว่านแกนสามมิลนะครับทำการไล่เจาะรูชิ้นงานได้เลยนะครับ โอเคครับเมื่อเพื่อนๆทำการตัดเจียและเจาะรูชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อจากนั้นก็ให้เพื่อนๆนำชิ้นงานไปทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่านะครับแล้วก็ทำการเป่าหรือเช็ดให้ชิ้นงานแห้งสะอาดนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้นะครับตรงบริเวณขอบของชิ้นงานนะครับได้เรียบเสมอกันเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับขั้นตอนต่อมาก็ให้เพื่อนๆทำการพ่นสเปรย์สีดำลงบนชิ้นงานได้เลยนะครับโดยสเปรย์ที่ผมใช้ก็จะเป็นสเปรย์สีดำเงาธรรมดานะครับยี่ห้อ เอ ที เอ็ม นะครับเพื่อนๆในการพ่นสีดำนะครับก็ให้เพื่อนๆทำการเน้นพ่นไปที่บริเวณขอบหรือมุมชิ้นงานให้รอบก่อนนะครับเพื่อทำการเก็บขอบชิ้นงานให้เป็นสีดำนะครับ เมื่อพ่นตรงบริเวณขอบชิ้นงานเสร็จแล้วเพื่อนๆก็ขึ้นมาพ่นตรงบริเวณกลางชิ้นงานนะครับเมื่อพ่นเสร็จนะครับเพื่อนๆก็ทิ้งสีดำให้แห้งสนิทนะครับ โอเคครับในขั้นตอนนี้เราก็จะมาทำการเช็คสีดำที่เราได้พ่นเอาไว้นะครับก็สีดำแห้งสนิทนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็ให้เพื่อนๆทำการขัดกระดาษทรายปรับผิวให้เรียบได้เลยนะครับโดยให้เพื่อนๆใช้วิธีการขัดน้ำนะครับกระดาษทรายที่ใช้ขัดก็จะมีเบอร์หนึ่งร้อย สามร้อยยี่สิบแล้วก็เบอร์พันนะครับ ให้เพื่อนๆไล่ขัดจากเบอร์หยาบไปเบอร์ละเอียดนะครับ โอเคครับเมื่อเพื่อนทำการขัดกระดาษทรายปรับผิวชิ้นงานให้เรียบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อจากนั้นให้เพื่อนๆนำชิ้นงานไปทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่า แล้วก็ทำการเป่าหรือเช็ดให้ชิ้นงานแห้งสะอาดนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นสีขาวขุ่นแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับ และขั้นตอนสุดท้ายก็คือการพ่นแลกเกอร์เคลือบเงานะครับเพื่อนๆ โดยแลกเกอร์เงาที่ผมใช้ก็จะเป็นแลกเกอร์เงา สอง เค ยี่ห้อฮิตนะครับ ในการพ่นแลกเกอร์เคลือบเงานะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการพ่นบางๆ หนึ่งถึงสอง รอบนะครับ โดยแต่ละรอบจะเว้นระยะห่างรอบละ สิบ นาทีนะครับ เมื่อพ่นครบ สอง รอบเสร็จเรียบร้อย เพื่อนๆก็ทิ้งชิ้นงานไว้อีก สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ โอเคครับ เมื่อแลกเกอร์แห้งสนิทก็เป็นอันว่าเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเงาฉ่ำแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็จะทำการติดทับทิมสะท้อนแสงกันนะครับเพื่อนๆ ตรงบริเวณบังโคลนท้ายนะครับ โดยผมจะใช้เทปกาวสองหน้า สาม เอ็ม นะครับทำการแปะไปที่ตัวทับทิมสะท้อนแสงก่อนนะครับ ต่อจากนั้นก็แกะพลาสติกสีแดงออกนะครับ แล้วก็ทำการติดไปที่บังโคลนท้ายได้เลยนะครับเพื่อนๆ โอเคครับ เมื่อเพื่อนๆทำการติดทับทิมสะท้อนแสงเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ ก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นแนวทางหรือไอเดียนะครับสำหรับการหุ้มบังโคลนท้ายของรถ vespa ได้นะครับ หรือเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่กำลังฝึกหุ้มคาร์บอนแท้ด้วยตัวเองอยู่นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยตรงไหนนะครับ ก็สามารถสอบถามใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งผมไว้ด้วยนะครับ เพื่อว่าเวลามีคลิปใหม่ๆมานะครับ เพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ทันที สำหรับคลิปนี้ผมจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ